พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Knightingale นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนว JRPG หรือว่าเกมภาษานั่นเองนะครับ ก็กราฟิกมาในแนว ทู ดี แบบคมชัด ตัวละครก็น่ารักตะมุตะมิมากๆ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ เราจะเดินอยู่ใน map เป็นหลักเลยครับ เขาจะมีบอกเนาะว่าให้เราเนี่ยเดินไปไหนอะไรยังไงครับ และไม่มี auto นะครับ ต้องเดินเองเท่านั้นครับส่วนบทสนทนาในเกมนี้นะครับ ไม่สามารถ skip ได้นะครับ ได้แค่ auto เท่านั้นด้านซ้ายบนนะ แล้วมันก็จะค่อยๆไหลแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะไปไวๆก็แตะหน้าจอรัวๆครับ นั่นคือวิธีที่ไวที่สุดแล้วครับ ส่วนการต่อสู้นะครับ เขาจะให้เราเลือก ห้า ตัวละครนะครับ จะยืนหน้าแล้วก็หลังสามนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างมันมีคำสั่ง auto คืออะไร คืออย่างนี้ เวลาเราเปิด auto อะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ตัวละครของเราเนี่ยใช้ skill ไหนเป็นพิเศษถ้า smart เนี่ยก็คือจะโจมตีปกติเป็นหลัก ถ้าเกิดมี เอส พี จะใช้ skill เลย แต่เราก็เลือกได้ไงว่าจะให้โจมตีอย่างเดียวไม่ใช้ skill ก็ทำได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นการเก็บเกจอะเมื่อเกจเต็มจะใช้ท่าไหมอะไรแบบนี้เป็นต้น สีน้ำเงินเนี่ยมันจะแรงกว่าสีม่วง แต่มันจะเก็บเกจนานกว่านะครับ ก็สามารถติ๊กถูกได้เช่นเดียวกัน เมื่อเราจัดทีมเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเดินสำรวจในแผนที่ครับ เราสามารถกดที่ minimap ดูได้นะว่าแผนที่เนี่ยมันมีทางเชื่อมต่อไปตรงไหนบ้างแล้วก็มีศัตรูกี่ตัว มีกล่องซ่อนอยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราควรจะเดินสำรวจให้ครบก่อนที่จะไป map ต่อไปนะ ส่วนการต่อสู้นะครับ มันจะเป็น turn-based ให้เราดูด้านล่างตรงนี้ก็ได้ จะมีบอกว่าใครจะโจมตีก่อนหลังนะครับ และการโจมตีจะมีแค่สองปุ่มเท่านั้น คือโจมตีปกติกับใช้ skill นะครับ skill เนี่ยจะต้องรอค่า เอส พี ก่อนเนาะ ค่า เอส พี ได้จากการโจมตีปกตินี่นะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งหนึ่งคือการเปลี่ยนอาวุธขณะเล่นนั่นเองครับ เพราะว่าอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยมันมีอาณาเขตการโจมตีไม่เหมือนกัน เช่นมีดมีดจะโจมตีแนวหลังได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นดาบเนี่ยเวลาโจมตีมันจะโจมตีแบบเป็นระนาบโดนทีเดียวทั้งแถวในแนวนอนนะในแนวนอนนะฮะ อ่ะก็ตีเลยละกัน เนื่องจากว่าศัตรูเนี่ยแถวแรกเขามีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็เลยตีโดนแค่ตัวเดียว ส่วนคนนี้มีดาบแล้วมีอะไรอีกดูอีกทีดิ อ่ะคนนี้มี buff ด้วยนะครับ สามารถ buff ได้ buff หน่อยละกัน โอเค เอาล่ะ อย่างน้องคนนี้ก็เป็นสายพระเราได้ฟรีมาตั้งแต่แรก มีทั้ง buff แล้วก็การ heal นะครับ งั้น heal แล้วกันเพราะว่าไม่มีโจมตีเลยไง มีทั้ง heal ทั้ง buff ก็เลยเออ heal ไปก่อนละกัน ส่วนคนนี้มีการ heal แล้วก็โจมตีโดยใช้มีด ค่า เอส พี เต็มแล้วผมลองใช้ skill ให้ดูเลยละกัน โอเค ตีอย่างแรงครับ เป้าหมายเดียวนะฮะ ส่วนพี่หุ่นยนต์คนนี้นะครับ มีทั้งดาบและหอก อ่า ถ้าเกิดเป็นหอกเนี่ยจะโจมตีเป้าหมายเดียวค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันครับ แล้วมันยังมีอีกสองอันนะก็คือเป็นนักเวทครับ โจมตีโดนทุกตัวแต่ว่ามันเบามาก แล้วก็นักธนูจะโจมตีเป็นแนวตั้ง ก็คือโดนทะลุกันสองตัวอะไรแบบนี้ อ่ะ คราวนี้มาถึงพระเอกครับก็ลองใช้ skill ดูเลยก็แล้วกันมาครับ Focus Strike โอเค กราฟิกก็จะอลังการกว่าโจมตีปกติเนาะ ในระหว่างการสำรวจนะครับ ถ้าเจอแสงแบบนี้ให้คลิกเข้าไปนะครับ ตัวละครเราจะเดินไปเก็บของให้นะครับ ซึ่งนอกจากแสงพวกนี้แล้วเนี่ยยังมีหีบสมบัติอยู่ด้วยนะ ก็สำรวจให้ครบเลยก็แล้วกัน คราวนี้มาพูดถึงเรื่องการ auto บ้างนะครับ auto เนี่ยอยู่ด้านซ้ายล่างอยู่แล้วนะครับแล้วกด auto ปั๊บมันก็จะต่อสู้ให้ตามแผนที่เราวางไว้เลย แต่เราสามารถเปลี่ยนได้นะ ก็คือเปลี่ยนตรงนี้นี่แหละ เราติ๊กขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนกับตอนที่เราจัดด้านหน้านั่นแหละครับ เพราะนั้นก็จัดตี้ให้เหมาะสมกับทีมตัวเองนิดนึงก็แล้วกันเนาะใครจะโจมตียังไงใครจะใช้ skill ใครจะ buff จะ heal เต็มที่เลยครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ soul จำได้ใช่ไหมที่ผมตั้งค่าไว้อะว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเก็บ soul ไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ skill ultimate ได้ ยกตัวอย่างอันนี้ครับเป็น skill soul ของพระเอกนั่นเองครับเป็นไงครับอลังการกว่าเดิมเยอะ ทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยคือ ถ้าเกิดท่านผู้ชมต่อสู้ต่อไม่ได้นะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยเจอ bug อันนี้บ่อยมาก เวลาจะโจมตีอ่ะมันจะเด้งขึ้นว่าห้ามโจมตีครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นอะไร error ขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วแก้ยังไงทำได้วิธีเดียวเลยคือ ให้เปิดแอป Info ขึ้นมานะครับ ซึ่งแต่ละมือถือมันอาจจะมีวิธีการเปิดไม่เหมือนกัน ลองหาดูกันแล้วกันนะครับ พอเราเปิดแอป Info ได้แล้วนะครับ ให้ไปที่ Storage หรือว่าที่เก็บข้อมูลใช่ไหมว่าเกมนี้มันเก็บข้อมูลเท่าไหร่อะไรยังไง ให้กด Clear Cache แล้วก็ Clear Storage ไปเลยครับ และแน่นอนว่าท่านผู้ชมเข้าไปเล่นใหม่อ่ะ มันจะมีการ Download ข้อมูลใหม่ ส่วนวิธีการหลีกเลี่ยงนะครับ ก็คือท่านผู้ชมเนี่ยอย่าไปคลิกอะไรมั่วซั่วนะครับ เวลาต่อสู้อ่ะคือผมเคยคลิกเปลี่ยนแผนอ่ะแล้วมันก็จะ error ในการต่อสู้รอบต่อไปเลย เพราะฉะนั้นใครจะเล่นช่วงนี้ทำใจนิดนึงนะครับ สั่งการแผนยังไงไว้แล้วอย่าไปเปลี่ยนนะครับ เมื่อท่านผู้ชมทำ quest ไปเรื่อยๆ จนถึงเมืองนี้นะครับ มันจะเริ่มให้เราเนี่ยไปลง dungeon จนกว่าจะผ่านบอส Goblin King อาจจะต้องลงหลายรอบหน่อยเพราะว่าลงรอบแรก สอง รอบแรกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ผ่านนะครับ และ dungeon นี้อยู่ไหนก็ให้เดินเข้ามาที่ตรงนี้เลยครับ หลังจากนั้นก็เดินขึ้นมาด้านบนจนถึงจุด warp นะครับ แล้วเขาก็จะถามว่าอันนี้จะเล่นตามเนื้อเรื่องไหมหรือว่าจะเล่นแบบ endless mode endless mode คือเล่นไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุดจนกว่าเราจะตายนั่นเองครับ ซึ่งใน dungeon เนี่ยครับมันจะมีไหอยู่ด้วยให้เราแตะที่ไหนะครับมันอาจจะได้ของหรือว่าได้ artifact มา แล้วพอเราได้ artifact แล้วเนี่ยดูด้านขวาบนนะครับมันจะมีรูปกระโหลกแตะเข้าไปได้เลยครับอย่าลืมติดตั้ง artifact ด้วยนะ แล้ว artifact พวกเนี้ยมันมีเซตของมันอยู่นะครับพยายามติดตั้งให้มันเหมาะสมกับตี้เราแล้วก็ติดตั้งเซตเดียวกันเยอะๆและพวก artifact พวกนี้เนี่ยเมื่อจบ dungeon นี้ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะนะ มันจะหายไปนะครับมันจะไม่ได้อยู่ตลอด และข้อเสียของ dungeon นี้เลยคือไม่มี minimap บอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะหาทางลงไปต่อต้องเดินสำรวจให้เจอเองเท่านั้นครับ ส่วน dungeon เนี้ยจะมีทั้งหมด สิบ ชั้นนะครับ เมื่อลงมาถึงชั้น สิบ แล้วก็จะเจอบอสกอบลินนะครับ ถ้าเกิดว่าทีมของท่านผู้ชมเนี่ยเลเวลเกิน สิบห้า ทุกตัวละครก็ไม่น่ามีปัญหาครับ เราหวดที สองทีเนี่ยพวกกีกีก็ตายแล้วครับ เหลือบอสตัวเดียวก็สบายสบายครับ ส่วนการต่อสู้รูปแบบอื่นๆนะครับ มันจะแอบอยู่ที่ด้านขวาบนนะครับ ที่เป็นเมนูอ่ะแตะเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ลงมาตรงนี้ครับ ตรงนี้คือจะเป็น quest board นั่นแหละ มันก็จะมี dungeon ต่างๆ ให้เราเลือกลงมากมายครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น co-op ด้วยนะ อย่างเช่นอันนี้ครับ คือจะเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากร วันหนึ่งจะลงได้ สอง ครั้งนะครับ ก็เลือกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็กด team up ได้เลย ในกรณีที่เรายังไม่เคยผ่านนะ ถ้าเคยผ่านแล้วเนี่ยเรากดคลิกเคลียร์เลยก็ได้นะครับ และเวลา team up เนี่ยเขาจะให้เรายืน สอง ตำแหน่งครับ ก็คือมี main position นะฮะสองตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น back position สองตัวนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปเล่นกับผู้เล่นอื่นไง มันไม่จำเป็นต้องจัดหมดทุกสิ่งอย่างนะครับ อันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันเนาะ จัดสำรองไว้แค่นี้ก่อนละกัน หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะหาเพื่อนแบบอัตโนมัติไหม หรือว่าเราจะทำการสร้างห้องอะไรเงี้ยครับ คือเราก็สามารถสร้างห้องแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาได้ โดยคนสร้างครับก็ใส่เลขเข้าไปมั่วๆเลย อย่างเช่นอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามใช่ป่ะ อ่าแล้วกดโอเค คราวนี้ครับก็คือให้คนอีกคนนึงหรือเพื่อนเราเนี่ยใส่เลขมาให้เหมือนกันครับ และเดี๋ยวมันจะ matching ให้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนอ่ะก็กดตัวนี้เลยก็ได้ครับ และเดี๋ยวมันจะสุ่มหาคนอื่นมาให้ครับ ซึ่งมีทั้ง เอ ไอ แล้วก็มีทั้งผู้เล่นจริงนะครับ ส่วนเมืองในเกมนี้นะครับ มันจะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเป็นพิเศษอะแต่ว่ามันจะมีพวกของที่ซ่อนอยู่จำแสงได้ไหมนั่นแหละก็คลิกที่แสงเพื่อรับของรางวัลได้เลย และบริเวณเมืองก็เดินให้ทั่วเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีกล่องซ่อนอยู่ แต่จะเรียกว่าซ่อนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันโชว์หลาเลย แล้วก็ในแผนที่อ่ะจะเห็นว่า เอ็น พี ซี บางคนเราสามารถท้าสู้ได้ แต่ว่าพอผมจะท้าสู้เนี่ยมันดันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อันนี้อาจจะต้องรอในอนาคต รวมไปถึงในบ้านด้วยนะครับ ซึ่ง minimap เนี่ยมันจะไม่ได้มีการบอกนะว่าเข้าไปได้ แต่ถ้าเกิดเราเดินเข้ามาได้เนี่ยก็ลองสำรวจดูกันละกัน บางทีก็จะมีแสงให้เก็บเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งคือบ่อน้ำนะครับ ใน minimap เนี่ยจะมีบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าลงไปได้ครับ ก็ให้แตะที่บ่อน้ำนะ เดี๋ยวมันก็จะมีคำสั่งเด้งขึ้นมาก็กดลงไปได้เลย แน่นอนว่ามันจะมีพวกสมบัติซ่อนอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเก็บไปแล้ว ส่วนเรื่องของการวาร์ปไปมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ต่างๆนะครับ ที่มันวาร์ปได้นะ เราก็ทำได้ สองวิธีครับ คลิกที่ World Map เลยก็ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมี World Map อยู่ แล้วมันก็จะมีตัว dungeon ที่เรา teleport ได้ที่อยู่ด้านขวาตรงนี้ครับ เราคลิกไปดูก่อนได้เห็นไหมครับ ก็คือตอนที่ท่านผู้ชมมาเล่นอ่ะจะอยู่ในเมืองนี้แหละ พอเล่นไปสักพักหนึ่งมีการขึ้นเรือมาแล้วก็มาที่บริเวณเมืองที่ผมอยู่ในขณะนี้ เมืองที่มันลง dungeon goblin นั่นแหละ ส่วนต่อมาขอพูดถึงกาชาปองนะครับ ก็มีเหมือนกันเกมนี้ครับ จะมีระบบ summon อยู่ตรงนี้เลย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันจะมี สี่ ตู้นะครับ ตู้แรกนี่คือไม่ได้มี pick up rate ใครเป็นพิเศษนะครับ ตู้ที่ สอง ก็เนี่ยดูหน้าตู้เป็นหลักอยากได้ไหม ถ้าอยากได้ก็จัดไปครับ อันนี้ก็ตู้ที่ สาม นะครับ แล้วก็ตู้สุดท้ายอันนี้คือเป็น friend summon นะฮะ ก็คือจะใช้ตั๋วอีกรูปแบบหนึ่งในการเปิด งั้นเดี๋ยวผมเปิดตู้นี้ดีกว่าครับ เพราะว่าอยากได้ทั้ง สอง คนเลยนะครับ มา summon ไปเลยครับผมซึ่งเราสามารถดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าจะมีของดีหรือเปล่า ถ้าเป็นสีทองก็แสดงว่าจะมีตัวละครระดับ เอส อาร์ อยู่ด้วยนะครับ คือ R นี่คือต่ำที่สุดเนาะ จะเป็นสีฟ้านะครับ แต่ว่า art มันสวยมากเลยเห็นไหม นี่แค่ artwork นะของ rank R นะยังสวยขนาดนี้เลย ของ เอส อาร์ น่าจะสวยกว่านี้เนาะ ไล่ไล่ดูกันไปครับ อืม อืม ใช้ได้ครับผม rank R กันรัวๆ <laughs> โอเค เอส อาร์ มาแล้วครับผม ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าครับ แต่ เอส อาร์ เมื่อกี้เราเห็นว่ามันมีดาวด้วยใช่ป่ะ บางที rank R มันก็เป็นสองดาวสามดาวเหมือนกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบก็แล้วกันครับ ชอบคนไหนก็เล่นคนนั้นเป็นหลัก คราวนี้มาดูอีกสิบใบต่อมาครับ โอเค มี เอส อาร์ แน่ๆครับ แต่ว่าจะเป็นตัวที่เราต้องการหรือเปล่าเอ่ย อืม คนนี้ผมมีแล้วที่ผมใช้อยู่นั่นแหละ โอเค คนนี้ก็น่ารักเหมือนเคย ถ้าซ้ำไม่เป็นไรนะ มันจะกลายเป็นจิ๊กซอว์หรือว่าเศษเกลือเนาะ เอาไว้ทำการเพิ่มดวงเพิ่มดาวได้ครับ บางคนก็มาถี่เกินไปนะ <laughs> ถี่เกิน อืมดูดิ ขอสีทองอีกสักสองคนได้ไหม โอเค ตามสภาพครับ ซ้ำทุกคนครับผม กลายเป็นเศษเกลือไป เดี๋ยวหลังจากนี้ผมว่าผม skip เลยก็แล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าสีทองเนี่ยมันจะการันตีอยู่แล้วหนึ่งตัว จากประสบการณ์เปิดจริงๆนะครับ ผมเปิดมาประมาณสักห้าสิบใบแล้ว มันได้ตัวสีทองแน่นอนอยู่แล้วหนึ่งคนเห็นไหมครับ เฮ้ย ได้ เอส เอส อาร์ ด้วย โห ไม่น่าข้ามเลย คนไหนคนนี้ป่ะ เอ้ย เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวขอไปดูข้อมูลตัวละครก่อนนะครับ ดูที่ตรงนี้นะ เฟย่าเนี่ยเขาเป็นตัวละครสายสนับสนุนแล้วก็มาเป็นสามดาวทันทีนะครับ และก็เป็นระดับ เอส เอส อาร์ จริงด้วยนะครับ โอ้ ดีงามพระรามแปดมาก ยังพอมีตัวเหลือครับ เปิดให้ดูอีกสัก สองสาม รอบกันละกันเนาะ เพราะแอนิเมชันก็ไม่มีอะไรมากครับ จริงๆรอลุ้นตรงนี้ได้ แต่ผมขี้เกียจลุ้นแล้วครับ ข้ามไปเลยกันละกัน ดูดิ มี เอส เอส อาร์ อีกไหม รอบนี้ไม่มีนะครับ แล้วตัวที่เป็นสีทองหรือว่า เอส อาร์ ก็ดันซ้ำด้วย เอาล่ะ สิบใบสุดท้ายของผมครับ มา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  อ๋อ เอส เอส อาร์ อีกคนนึง มีไหม มับ มีจริงๆด้วยครับ เอส เอส อาร์ ครับ ไปดูหน้าด่วนเลยครับ อีกหนึ่งคนครับ เปิด ห้าสิบ ใบได้ เอส เอส อาร์ สองคนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ นี่นี่คนนี้คนนี้ สามดาวเหมือนกันครับ ดูค่อนข้างดีเลยครับ เสื้อผ้าเขาอลังการมากนะครับ คนนี้ เอาล่ะ ไหนๆก็เข้ามาที่นี่แล้วนะครับ ขอพูดถึงเรื่องการอัปเกรดตัวละครไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวอัปเกรดเฟรย่าก่อนก็แล้วกันเนาะ ให้เราดูด้านล่างได้เลยครับ เรียงทีละอันแล้วกัน อันนี้คือการอัปเกรดนะครับ เป็นการอัปเกรดเลเวลนั่นแหละ ก็สามารถกด Quick Upgrade ไปได้เลย มันก็จะอัปเกรดให้เราสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในขณะนั้นครับ โดยเกมนี้เลเวลสูงสุดของตัวละครจะขึ้นอยู่กับเลเวล ไอ ดี ของเรานั่นเอง ส่วนนั้นต่อมาเป็นการเลือก skill นะครับ แต่ว่าเราเพิ่งได้ตัวละครมาเนี่ย skill มันยังไม่หลากหลายนะครับ ก็ยังเลือกไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากมี skill เพิ่มขึ้นมาที่ระบบ Talents นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีพวก skill ยิบย่อยเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็อย่าลืมมาอัปเกรดด้วยกันละกัน ถ้ามีของนะ ส่วนนั้นต่อมา Star Level อันนี้คือท่านผู้ชมต้องมีเศษเกลือเยอะๆก่อนนะครับ ก็จะมาเพิ่มดาวให้กับตัวละครได้ส่วนอันสุดท้าย Equipment หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่นั่นเองครับ เกมนี้เนี่ยเราจะใส่ของได้มากขึ้นตามเลเวลของเราครับ ยิ่งเลเวลสูงก็จะยิ่งใส่ของได้หลายชิ้นส่วน และไอเทมเนี่ยมันมีเซตคู่ของมันด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นเซต Meteorite เห็นไหม ต้องใส่สองอันนะครับ เพื่อรับโบนัส Critical Hit มากขึ้น แล้วก็ใส่สี่อันเพื่อที่จะลดความเสียหายที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากศัตรูที่มีมากกว่าสามตัวนั่นเองครับ ส่วนอาวุธหลักของเราก็เปลี่ยนได้นะ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนไปใช้อาวุธประเภทอื่นได้นะครับ มันเปลี่ยนได้แค่แบบบางทีเราอาจจะได้ของที่มันแรงกว่ามาอะไรแบบนี้เป็นต้น นอกจากนี้เรายังสามารถอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ คลิกเข้าไปที่อุปกรณ์เลยจะมีคำสั่งตีบวกอยู่เนาะ ก็สามารถใช้ของที่มันเป็นคอร์สแบบนี้ได้ หรือจะใช้ของที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนการอัปเกรดอีกอันนึงจะอยู่ตรงนี้นะครับ Weapon Artistry เขาจะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะอัปเกรดอาวุธประเภทไหนก่อน อย่างปาร์ตี้ของผมเนี่ยใช้ดาบไปแล้วสักสามคนอะไรเงี้ย ก็อาจจะมาเพ่งเล็งการอัปเกรด skill ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ ส่วนเรื่องของการอัปเกรดเลเวลให้สูงๆเนี่ยจริงๆแล้วให้ท่านผู้ชมดูที่ quest นะครับ มันจะเป็นพวก quest ประจำวันพวกอะไรพวกเนี้ย คือถ้าเกิดทำพวกนี้มันจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ของ Account หรือว่า ไอ ดี เราด้วยครับ อย่าลืมมาทำทุกวันนะครับ ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ได้ทั้งของครับส่วนพวกของแจกต่างๆครับท่านผู้ชมลองไปดูในอีเวนต์อ่ะ เออ อีเวนต์มันก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆอ่ะ เช่นการทำ quest เจ็ดวันนู่นนั่นนี่ รางวัล login รางวัลออนไลน์อะไรเงี้ยนะ ก็ลองมาดูกันละกันครับ ได้รับของรางวัลก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน รวมไปถึงในจดหมายด้วยนะ คือบางทีเขาส่งมาให้ในจดหมายเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมได้ตัว สามสิบ ใบอ่ะ แต่อย่าลืมนะว่าเนี่ยมันทดสอบอยู่เขาเลยแจกเยอะ ส่วนการตั้งค่าครับดูด้านขวาล่างเลยที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้เนาะก็จะเห็นว่ามีการปรับทรงปรับเสียงปรับการเดินได้ด้วยนะ คือบางทีเราอาจจะไม่ชอบการใช้จอยสติ๊กนะครับอาจจะใช้การแตะที่หน้าจออะไรเงี้ยได้เหมือนกันครับ อันนี้คือแตะเสร็จปั๊บมันจะเดินไปตรงนั้นให้เลย แล้วก็ด้านล่างนี่คือเรื่องของการปรับกราฟิกนั่นเองครับว่าจะเอาให้สูงแค่ไหนนะครับส่วนเรื่องของ ไอ ดี เนี่ยมันบังคับให้เราล็อกอินมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ